ยี่สิบบาทครับป้า
ขอบใจนะพ่อหนุ่มขับรถดีๆนะ
พี่ป้า ป้าเดินยังไงเนี่ย กระเป๋าฉันพังหมดละ
ขอโทษนะจ๊ะ ป้า ไม่ได้ตั้งใจอะจ๊ะ
พี่ป้าจะทำอะไรอะ เอากระเป๋าฉันคืนมานะ
เออป้าแค่จะช่วยปัดฝุ่นออกนะจ๊ะ
ไม่ต้องมาพูด รู้ไหมว่ากระเป๋าฉันแพงขนาดไหนอะ ป้ามีปัญญาชดใช้หรอ
ป้าขอโทษด้วยนะคะป้ารีบ พอดีป้าจะเอาเอกสารสำคัญมาให้ลูกชายป้าอยู่ในตึกเนี้ยค่ะ ป้าขอโทษนะคะ
นี่ป้า ทำของคนอื่นเสียหายแล้วจะมาพูดขอโทษแค่เนี้ย มันไม่พอหรอกนะ จ่ายค่าเสียหายมา สองหมื่น
สองหมื่นเลยเหรอคะมันจะไม่มากเกินไปหน่อยเหรอคะคุณ
ไม่มากเกินไปหรอก รู้ไหมว่ากระเป๋าฉันราคาเป็นแสน ทำสปาทีก็หลักหมื่นนะ นี่ป้าจะไม่จ่ายใช่ไหม ได้
นี่คุณจะทำอะไรอะคะ
ทำอะไรนะหรอ ก็ให้ป้าชดใช้ค่ากระเป๋าฉันไง รีบมากใช่ไหม เอกสารนี่สำคัญมากหรอ
คุณคะคุณคะอย่าค่ะ คุณคะ
เป็นไงล่ะป้า ว่าการที่คนอื่นทำลายข้าวของรู้สึกไง
คุณไปครับ ผมฝากเอกสารหน่อยนะครับ
ได้ค่ะท่านประธาน
สมหน้า ยายป้าจอมเสลอ ถ้าไม่มีเงินจ่าย ก็ต้องแลกกับของสำคัญของลูกชายนี่แหละ หายกันนะป้า
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
พอดีว่าฉันมีเรื่องกับคนส่งเอกสารนิดหน่อยนะคะ
คนส่งเอกสาร เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ไม่ใช่คนส่งเอกสารครับ เขาเป็นแม่ของผมครับ คุณหวาน
แม่ของคุณต้าเหรอคะ
ใช่ครับ เขาเป็นแม่ของผมเองครับ แล้วท่านก็คือเจ้าของบริษัทนี้ด้วย แล้ว นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ ถึงได้เสียงดังโวยวายกันขนาดนี้
เออ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันกับแม่คุณต้าแค่เข้าใจผิดกันนิดหน่อย
ไม่นิดหน่อยมั้งคะ ก็คุณเขาว่าแม่ทำกระเป๋าเขาพัง ทั้งๆที่แม่เองก็ไม่ได้ตั้งใจอะไร
กระเป๋าคุณหวานก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ครับ นี่คุณหวาน คุณทำอะไรลงไป
เออ ฉันต้องขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ไหนๆคุณต้าก็มาแล้ว เรามาคุยเรื่องการเซ็นสัญญาไหมคะ
เรื่องสัญญาคงไม่ได้เซ็นแล้วนะคะ เพราะเอกสารสัญญาน่ะ คุณเพิ่งฉีกมันขาดไปนี่คะ
นี่ เอกสารสัญญาเหรอคะ งั้นเดี๋ยวฉันไปทำให้ใหม่ก็ได้ค่ะ
ไม่จำเป็นครับ
ทำไมล่ะคะ ไหนๆเราก็จะเป็นคู่ค้ากันแล้วนะคะ
คู่ค้าเหรอคะ ใครเขาจะเป็นคู่ค้ากับคนแบบคุณกันล่ะคะ
เรื่องงานผมยอมรับนะครับว่าบริษัทของผมเองก็อยากร่วมลงทุนกับบริษัทของคุณหวานมากๆ แต่สิ่งที่คุณหวานทำวันนี้ มันแสดงให้เห็นถึง นิสัย และการเป็นผู้บริหารที่ไม่ดี ถึงเราจะเป็นผู้บริหารที่มีเงินมากมายนะครับ เราก็ต้องให้เกียรติคนอื่น ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะกับใคร คุณก็ไม่ควรจะไปดูถูกเขานะครับ ยิ่งวันนี้ คุณมาทำกับแม่ของผมแบบนี้ ย่ำยีดูถูกท่านสารพัดและยังไม่ให้เกียรติแม่ของผม คุณรู้ไหมครับ ว่าแม่ของผมเลี้ยงผมมาอย่างดีแต่มีคนอื่นมาทำกับแม่ของผมแบบนี้ ยิ่งเป็นคนที่จะร่วมลงทุนด้วยแล้ว ผมว่ามันมากไปนะครับผมรับไม่ได้ แล้วต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับ คุณไม่ต้องมาเหยียบที่บริษัทของผมอีก และผมขอยกเลิกสัญญาทั้งหมดจากบริษัทของคุณ เชิญคุณออกจากบริษัทผมไปได้แล้วครับ
แต่คุณตาคะ
เชิญครับ